สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้จะมาพูดถึง collei กันนะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ถ้าอยากหาตัวไม้ดีๆสักตัวเนี่ยสายฟรีเนี่ย collei ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับ ที่แปะไม้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับสายฟรีเพราะทำไมถึงสายฟรีเพราะว่าเราถ้าเราลง Abyss จบชั้นสี่เนี่ยเรารับไปเลย collei แบบฟรีๆนะ ก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับสายฟรีซะมากกว่านะสำหรับ ใครอยากจะหาตัวแปะไม้ดีๆเนี่ย collei เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่เลวเลยกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งณ แพทช์ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย ตัว collei เองเนี่ยก็ลงตู้เหมือนกันนะสำหรับสี่ดาว ก็เหมาะมากสำหรับในการมาทำคลิปแนะนำ มือใหม่ซะมากกว่า ผู้เล่นใหม่ซะมากกว่านะในการเล่นทีมไฮเปอร์บูมด้วยนะ จะเป็นยังไงก็ไปลุยกัน การเล่น collei เนี่ย skill ของเขาเนี่ยก็จะทำการปาบูมแมลงไปโดนศัตรูที่เป็นเป้าหมาย แล้วบูมแมลงก็จะกลับมาหาเรา แล้วตัวเราก็จะมี skill วนๆรอบตัวเรานะ ก็จะแปะไม้ค่อนข้างดีเลย แล้วสร้างความเสียหายไม้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ในตัวบูมแมลงที่โดน monster เลยนะครับ อันนี้คือพรสวรรค์ skill level หนึ่งนะ เราเอา skill แค่มาแปะไม้แล้วเล่นปฏิกิริยาไฮเปอร์บูมเลยนะ ช่วงที่ระหว่างรอ ulti ใช้งานได้นั้น เราก็จะใช้ skill ปาบูมแมลงเพื่อเก็บพลังงานไซมอนไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็จะทำการสับตัวอื่นมาทำปฏิกิริยาธาตุต่อได้เลยนะทำวนๆอย่างนี้ไป ulti นะครับ collei ก็จะทำการปาตุ๊กตาทำ damage ไม้ไปวงกว้างเลย ซึ่งอันนี้แหละคือ ulti แปะไม้ทีๆเลยนะ ซึ่งการเล่นนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่คุณใช้ skill collei แล้วสับตัวอื่นไปทำปฏิกิริยาธาตุรอให้ ulti collei พร้อมใช้งาน แล้วกดใช้ ulti ได้เลยนะ แล้วทำปฏิกิริยาธาตุต่อได้เลยนะ คือทำอย่างเงี้ยดีมาก ซึ่ง skill ติดตัวนั้น Follow Side Winder นั้น ก่อนที่บูมแมลงจะมาหาตัวเราตอนใช้ skill เนี่ย เมื่อตัวละครในทีมเราทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟ บีบอัด แพร่ขยาย งอกเงย Hyper Bloom Burgeon จะทำให้เอฟเฟกต์ Sprout Sprout คืออะไร คือตัวพลังที่วนๆรอบตัวเรานั่นเองนะ จะทำ damage ไม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเลยเป็นเวลา สาม วินาที ซึ่งมันไม่ค่อยแรงนะ แต่มันจะช่วยเรื่องของแปะธาตุทำปฏิกิริยาธาตุได้ง่ายเลยนะ อันต่อมานะครับ คือเมื่อเราอยู่ในโซน ulti เนี่ย จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟ ปลุกเร้า บีบอัด แพร่ขยาย งอกเงย Hyper Bloom Burgeon จะทำให้เวลาต่อเนื่องของ ulti นั้นยาวขึ้นอีกหนึ่งวิเลย ซึ่งถ้าเราทำปฏิกิริยาธาตุที่กล่าวมาเนี่ยในพื้นที่ ulti นะ ก็จะเพิ่มระยะเวลาอีกสามวิเลย ซึ่งอันนี้แหละคือจะทำให้ระยะเวลา ulti ของ collei เนี่ยยาวขึ้นนั่นเองนะ แต่ข้อเสียนะ ข้อเสียเราต้องอยู่ในโซน ulti ของ collei นะ ทีมนะครับ ซึ่ง collei เนี่ยจัดทีมค่อนข้างที่จะง่ายเลย สายฟรีก็จัดได้นะ ซึ่งทีมที่ผมมองว่าเหมาะในสายฟรีของผู้เล่นใหม่เนี่ย คงต้องเป็นนักเดินทางไม้บาบาร่าตัวที่เขาแจกฟรีเลย เอามาฮิวแปะน้ำ อีกตัวก็จะเป็นลิซ่าเลยนะครับ ลิซ่าเอามาแค่กด ulti แล้วสับไปเป็น collei ปา ulti ปา skill แล้วบาบาร่าก็จะกด skill แล้วแปะน้ำไปเรื่อยๆ ก็จะเกิด hyper bloom เลยนะครับแรงไม่แรงอยู่ที่ชำนาญธาตุเลย หรือถ้าเรามีตัวน้อยๆเปิดได้ซิงชิวแล้วเนี่ย เอามาแทนบาบาร่าได้เลยนะซิงชิวอ่ะ ก็จะเห็นผลได้ดีขึ้นเลยสำหรับทีมไฮเปอร์บลูมนะ ทีมแอคเวทนะครับหรือทีมบิฟอัตนะครับ เราจะเอาเป็น สองไม้ สองไฟฟ้า ก็จะเป็นฟิตเอามากด skill ทำ damage นอกสนาม คอเล่ซึ่งเป็นพระเอกอยู่แล้วแหละ เอามากด skill แล้วก็ปา ulti เลยนะพี่ติ๊กเอามาชาร์จยิงไรเดนก็เอามากด skill แล้วสับตัวพี่ติ๊กแล้วกด skill แล้วชาร์จยิงได้เลยนะ หรือจะเป็นสองไฟฟ้าหนึ่ง support ก็ได้นะ ตัว support เนี่ยซึ่งถ้ามีตัวลมอ่ะก็จะดีเอามากๆเลยนะ ตัวลมที่ผมมองว่าแนะนำเลยเนี่ยสำหรับแบบไม่มีตัว ห้า ดาวเนี่ยก็จะเป็นซูโคสก็ได้นะ เราเอามารวบมอนมันจะทำ damage ได้ง่ายขึ้นเลยนะ หรือถ้าใครมีคัตซึฮะเนี่ยเอาคัตซึฮะมาก็ได้ก็จะจะง่ายกว่าซูโคสเลยนะ เพราะยังไงอะซูโคสเราเอามาช่วยทำ damage ก็ได้ด้วยนะ หรือถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยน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 เป็นฟิตแล้วเป็นเจ๊เป๋ยเจ๊เป๋ยก็ได้นะ ซึ่งตัวคอเล่เองเนี่ย เวลาเราใช้ skill อะตัวพลังงานก็จะวนๆรอบๆตัวอยู่แล้วแหละ ซึ่งมันเหมาะมากที่จะเป็นตัวประชิดในการแปะไม้ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยา aggravate ได้ง่ายขึ้นเลยนะสำหรับทีมนี้นะ อาวุธนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคอเล่เนี่ยคือเขาจะใส่ได้ทั้งชำนาญธาตุและฟื้นพลังงานเลย แต่อาวุธเนี่ยเยอะเอามากๆมากๆเลือกใส่ไม่ถูกเลยนะ ซึ่งอาวุธที่ใช้ได้คืออาวุธของเวนติเลยนะ เพราะ base เขาเนี่ยจะให้ค่าฟื้นพลังงานเลย stat คือเพิ่มชำนาญธาตุเป็น หกสิบ หน่วยเลยนะ แต่สี่ดาวก็ใช้ได้นะ ใช้ได้เยอะด้วย ก็จะเป็นฟาโวเข้าทุกสถาบันเลย หรือจะเป็น Sacrificial ก็ได้นะ เพราะธนูนี้เนี่ยเหมาะกับตัวที่ cooldown skill นาน จึงทำให้มีการใช้ skill ไวขึ้นทำให้ปั่น ulti ได้ทันนะ แต่ถ้าเอามาคัดห้าเนี่ยแทบจะรีตลอดเลย หรือจะเป็นสติงเล็กก็ได้นะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของ skill ธาตุและ ulti ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ ธนูครับซูเมรุก็ได้นะ ก็จะเพิ่มชำนาญธาตุเป็น หกสิบ หน่วยเป็นเวลา สิบสอง วิเลยนะ แต่ถ้าเราสับตัวอื่นออกมาเล่น buff ดังกล่าวก็จะหายไปด้วย แต่ถึงจะ buff หายไป แต่ก็สร้างความเสียหายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเลย หรือหรือหรือสามดาวก็ใช้ได้นะ ก็จะเป็นลาเวนโบ ก็จะให้ความชำนาญธาตุด้วยเพิ่มความเสียหายที่ได้รับปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟ สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับธนูสามดาว artifact นะครับ ที่ดีเลยเนี่ยก็จะเป็น ซี Deep Wood เลยนะ ซึ่ง fact นี้เนี่ยเกี่ยวกับไม้ล้วนๆเลย เลยมองว่ามันดีแล้ว หรือหรือจะใส่เป็น C Gilded Dream ก็ได้นะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มชำนาญธาตุหรือถ้าเราใส่ยำก็ใส่ได้นะอันนี้เป็นเรื่องของชำนาญธาตุเลย ก็จะเป็นสอง Flower สอง Gilded Dream สอง Wanderer ก็ได้นะ คือ fact ที่ผมกล่าวมาสำหรับยำนะ เพิ่มชำนาญธาตุหมด ถ้าใครเน้นชำนาญธาตุใส่ยำก็ได้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ออฟหลักนะครับ นาฬิกาก็จะเป็นชำนาญธาตุหรือฟื้นพลังงาน ถ้าชำนาญธาตุล้นๆเนี่ยใส่เป็นฟื้นพลังงานได้นะ ถ้วยก็จะเป็นชำนาญธาตุหรือถ้าเราเล่น damage ไม้เนี่ยใส่โบนัสไม้ก็ได้นะ หัวก็จะเป็นชำนาญธาตุหรือ crit rate crit damage แต่ในกรณีที่เราใส่ฟาโวนะ crit rate crit damage ถึงจะใช้ได้นะ ออฟรองนะครับก็จะเป็นชำนาญธาตุฟื้นพลังงาน cri rate cri damage นะครับ การอัพ skill ครับให้อัพเป็น ulti แล้วก็ skill ได้เลยนะ กลุ่มดาวนะครับ เรามาดูกลุ่มดาวที่เก่งๆของคอเล่กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งกลุ่มดาวที่เก่งๆของคอเล่เนี่ยคงต้องเป็น ซี ซี เลยนะทำอะไรได้ ซี ซี เมื่อเราใช้ ulti คอเล่แล้วเนี่ยจะทำให้ค่าชำนาญธาตุของตัวละครทั้งหมดในทีม ยกเว้นตัวคอเล่นะ จะเพิ่มเป็น หกสิบ หน่วยเลยนะ เป็นเวลา สิบสอง วิเลย ซึ่งถือว่าดีเอาเรื่องสำหรับกลุ่มดาว ซี ซี แต่ละกลุ่มดาวที่เหลือเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ซี หนึ่ง เนี่ยช่วยในเรื่องของการฟื้นพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซี สอง ช่วยในเรื่องของสเปาแต่แต่แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นประชิด monster เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับ ซี สอง ส่วน ซี สี่ ก็เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ส่วน ซี หก เนี่ย ก็แค่ช่วยเพิ่มตัวคูเลนอัลบาจิวขึ้นมาช่วยทำ damage ซึ่งคิดว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะสำหรับกลุ่มดาว ซี หก แต่ ซี สี่ เนี่ยเก่งคุ้มแล้วสำหรับกลุ่มดาวอันนี้ โอเคครับ ถึงช่วงในการ showcase แต่ละทีมดีกว่านะครับ ว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยคือมันแรงแตกต่างกันแค่ไหน พร้อมยังพร้อมแล้วไปดูไป
今回は大物が釣れたようだ。
裁きの雷。信頼感度。無我の虚子。やっへっやっさっしさっへっやっはっ。
これならどうだ。
見切りました。形は精神と共にあれ。九死の先。稲光、すなわち永遠なり。さっせっふんはっせっはっ。雨描きがたし。
よこれあ
命
散財の何。
裁きの雷。見えないだろ。
これならどうだ。
主練満員だよ。やっ。逃げ道はあります。
夜の源源。やはりダメだ。
よっ。裁きの雷。音が聞こえる。
よこれあ
見えないだろ。
これならどう。
雲借りなく
姿を見。
行くぞ。よく見ておけ。
やはりダメだ。ここまで。はあ。
やっやっ。
奥の手だ。
風よ、もみじを散らまく。
行くぞ、炭になるがいい。
舞よ。風を知れ、雲は仮。
影のカラスが優やをもと。これならどうだ。
これが海山を滅ぼした力だ。
断罪の名において。
や、風の赴くままに。
またか。
もみじ散らまくおし。
炭になるがいい。
姿を見せよ。
ก็ประมาณนี้นะสำหรับในการรีวิว collei นะสี่ดาว ซึ่งมองว่ามันเป็นตัวแปะไม้ตัวหนึ่งที่เหมาะกับมือใหม่นะ ที่เริ่มเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะ ก็จะหาทีมไฮเปอร์บูมสักทีมหนึ่งเนี่ย collei เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มองว่าไม่เลวเลยนะ ไม่แย่ด้วยก็ประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายเด้อไปละ